ไกด์ทัวร์เจอดราม่านะ เพราะว่าเขาน่ะพาลูกทัวร์ไปเที่ยวที่ชนบท แล้วก็พาไปเยี่ยมคนที่เขาอยู่ไฟอยู่อ้าว ทำแบบนี้ได้เหรอ แต่คดีพลิกลูกทัวร์ชอบเฉยเลย มันก็เลยเป็นดราม่าที่แปลกๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่เหมาะสม มันไม่ควรนะ แต่ว่าลูกทัวร์ชอบ ทีนี้เราควรจะด่าใครดี เพราะว่าลูกทัวร์เขาบอกว่าเบื่อมากเลยนะ ทัวร์แบบเดิมๆนะเบื่อแล้วเที่ยวแบบเดิม อยากจะลองอะไรที่มันใหม่ๆบ้าง เมื่อเร็วๆนี้เลยก็มีไกด์ชาวเวียดนามคนหนึ่งครับ เขาก็ได้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล แทนที่จะพานักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสถานที่สวยๆ หรือสถานที่ยอดนิยมในเวียดนามเนี่ย แต่เขาดันพาไปเที่ยวที่บ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง โดยเฉพาะการไปเยี่ยมคุณแม่คนหนึ่งนะที่เขาเพิ่งจะคลอดลูกแล้วก็ยังอยู่ในช่วงอยู่ไฟ ก็นึกว่าลูกทัวร์จะบ่นนะ แต่กลายเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนะจากคูเวตเขาดูจะสนุกสนานแล้วก็ชื่นชอบทัวร์แปลกแบบนี้ โดยที่เขาบอกว่าน่าเสียดายนะที่เขาไม่รู้ตารางล่วงหน้าก็เลยไม่ได้เตรียมของขวัญให้กับเด็ก เพราะว่าในคูเวตน่ะจะมีประเพณีอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับการมอบให้เด็กเกิดใหม่ประมาณนี้ก็คือ มอบทองคำเช่นสร้อยทอง หรือไม่ก็ให้เงินสดแบบนี้ วันนี้คุณไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาเยี่ยมเด็กแรกเกิดแบบนี้เราก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยอ่ะอันนี้นักท่องเที่ยวคูเวตเขาก็บอก หลังจากที่ข่าวนี้มันดังๆอะนะทีนี้วูงอกเซินที่เป็นไกด์เจ้าของข่าวเนี่ยแหละครับเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวทั้งสองคนน่ะมาเที่ยวเวียดนาม7วัน พวกเขาเป็นคนมีฐานะนะร่ำรวยอะโคตรรวยแต่ว่าชอบประสบการณ์แบบบ้านๆ และเหตุผลที่เขาพาไปเยี่ยมเด็กแรกเกิดน่ะเพราะว่าเขาต้องการจะไปเยี่ยมพอดีอ่ะก็เลยชวนลูกค้าไปด้วย หลังจากนั้นนักท่องเที่ยวทั้งสองก็เลยได้มอบเงิน50ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 1,200 บาทให้กับเด็ก นอกจากทัวร์เยี่ยมคุณแม่หลังคลอดคุณแม่อยู่ไฟแล้วภายในช่องโซเชียลของงอกเซินไกด์คนนี้เขาก็มักจะพานักท่องเที่ยวต่างชาติ ไปสัมผัสพวกประสบการณ์น่าสนใจอื่นๆด้วยอย่างเช่น การล้างจานมันน่าสนใจตรงไหนเนี่ยการเลี้ยงเป็ดหรือแม้กระทั่งการไปสถานที่อย่างสุสานนะเพื่อที่จะทำความเข้าใจวัฒนธรรมการฝังศพในเวียดนาม แล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ในช่องเนี่ยต่างก็แสดงความชื่นชอบครับ แล้วก็กระตือรือร้นที่จะได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเหล่านี้ มันไม่ใช่การไกด์ทัวร์เที่ยวแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นการทัวร์ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่กลายเป็นว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบนะมาเที่ยวเวียดนามแล้วก็ได้ไปล้างจานแบบนี้ ชอบมีความสุข แต่ก็เป็นอีกแนวทางที่ดีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับจะได้นำเสนอวิถีชีวิตของชาวเวียดนามที่แท้จริงแบบนี้ไง เหมือนอย่างถ้าเกิดเรามีคนมาเที่ยวแล้วเราก็พาไปดูแบบ คอกควายเลี้ยงควายหรือว่าอะไรทำเย็บพงเย็บผ้าอย่างเงี้ย ก็น่าจะทำให้เขาแบบเลิกเบื่อได้ พาไปทำขนมครกพาไปสับมะละกอแบบนี้ เอ๊ะตกลงนี่เขามาทำอะไรกันแน่เนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ